วันนี้พาชมวิว ฐานทัพใหญ่น้องใบบัวฟาร์ม ฝนกำลังมาครับผม ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งหกโมงเย็น อ่า นู่นเป็น ห้องคาราโอเกะ สำหรับรับแขกอาคันตุกะ ที่มาเยือน มาดูวิวหลังบ้านกันบ้าง อ่า มีบ่อน้ำ บ่อปลากลางบ้านนะครับผม แล้วก็มีศาลา นู่นฝนกำลังมาเลย นะครับ แต่ว่า มองแล้วสบายตามากนะครับผม มาแล้วครับผม วิวและบรรยากาศ ฐานทัพใหญ่น้องใบบัวฟาร์มครับผม โอ้ ลมมาแรงมาถึงแล้วครับ มาแล้วฝน ฮ่า นู่นเลยครับ ไปเป็นเขตเลย เขาจะแบ่งเขตกันเลย เห็นไหม ส่วนสว่างกับส่วนมืด ครับผม สวัสดี วันฝนตก <laughs>